วนนีม้มา่ยวซุยพี่น้องปรับธรรมศาสตร์เสาวานา้มต้นให้งามนะพี่น้องแรับบรรยากาศน้ำต้นพี่น้องเีย บ้ดนมีเบาะสัญญาสิผ้าพี่น้องเขาไปเปิดข้างในเนาะว,ว่ามันสิเป็น,นได้พี่น้องข้างในซื้อข้างนั้นเน,นาะพี่น้องสิผ้าโมไปห้าหลอกเนาะหล่อฮาสัมผัสพวกใส่ผ้าซาบปีน้องย่างนะพี่น้องฟ้าสะดุดง่ายพี่น้องสะดุดง,ง่ายคือหยุน่นงอเนาะพี่น้องอสะดุดง่ายพี่น้อง ย่องย่องัวน้มไลยพี่น้องแมนมัดพี่น้องอยู่ในเหือนทั่วยู่ทูกมุมกแก่เนาะพี่น้องผืนก็ยังไม่ีพี่น้องผมมีมัดถัวบอลตอนนั้นไรใหญ่นี่พี่น้องยกบัตรหนึ่งมันสีบุได้กระตานะผมก็คุณยกเลยพี่น้องยกเลยยกเลย เป็ดนั this reason, this ่นได้ว่าขึ้นมาอย่างหี่ลิสตุงไญ่บงนี้ว่น้องนะเบาสันยากเขาใจเขาเป็นได้พี่น้องน่าจะสะดุงใหญ่น้องป่าหินแกะหมากไรหนอยู่ินหอง เพิ่นกะห้าสีชายเนาะพี่น้องเพิ่นกะห้าหมัดใช่พี่น้องคิดว่าพจน์ยงพี่น้องถือว่าป้าเต็นพี่น้อง ป้าเตดไล่เนาะทั้งนั้นเนาะทั้งสุ้มห้าป้ากับพี่น้องถือว่าเพันตรงเอาแบบสบายนนเนาะต้นนี้ก็ห้าโตงเอาแบบง,งามๆพี่น้องป้าเตดพี่น้องป้าเถอะพี่น้องพันไดไล่แต่ละมือพันวว้เบิ่งพี่น้องพันโตงเอาโผล่ออาป้าพี่น้องมันจะขึ้นเทิงเนาะพี่น้องมันขึ้นบ่อไดล ด้าหน่อยพี่น้องเด้าหน่อยแดนสวรรค์พี่น้องเธอเพิ่นยืนอยู่เถิงเนาะเพม่นก็มาคือกันพี่น้องปัาดพี่น้องเบิงผม เท่าไรไล่เติบเนาะไม่จะป้า,ปากระบ,บอกพี่น้องเลาะไปเลาะมากจากสีแล้วพี่น้องมืดเหม่อเขาเจ้าห้าค่ายพี่น้องเขาเจาา้าวารล่นเราเศร้าไปพันพี่น้องป้ากระบ,บอกหน่อยเนาะหรือว่า